สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้สาวแขกก็สิไปขายเขียดแห้งเองนะพี่น้องเนาะไปขายเขียดครั้งแรกอยู่ตลาดสุกุมานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนี่เฮ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ก็สิสามมัดจังซี่เนาะนี่ มัดหาพันนะพี่น้องสามอันใส่กันจังซี่หาพันเนาะ อ่า นี่เนาะถ้าสองมัดก็ ส่วนมากมีแต่สามมัดสามมัดสิบพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปเบิ่ง แต่ย่างไปตลาดกันเลยเนาะ
นี่เนาะพี่น้องเนาะกะย่างพูดเอื่อยเพิ่นอยู่มาใกล้ๆนึงเห็นบ่พี่น้อง ถ้าแค่บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะพี่น้องก็ท้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เพราะว่ากะสิอันนี้อู้บังแดดพี่น้อง โอ้แดดจัดจ้านขนาดเนาะนี่สักแค่หิว เขียด ย่างกูสิหอดตลาดสุกุมาพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาให้กำลังใจสักแค่เด้อพี่น้อง ไปขายเขียดปกติกับสักแค่สิขายเขียดเป็นขายเป็นโลสุกุมาเนาะหรือว่าขายบ้านบ้านของสักแค่เองบรรลาดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเขียดแห้งขายเป็นครั้งแรกพี่น้อง เป็นครั้งแรกของสแคไปขายตลาดว่า สิขาดบ่เนาะสิได้ซำใด นี่พี่น้องอุ้ยขาวหน้าแสงเขาจะเป็นกอใหญ่ห่วงใหญ่พี่น้องเบิ่ง แตะกอนหันเคี้ยวถีดมาแท่นี่ ทางเมืองสุกมาพี่น้อง นี่เนาะ อุ้ยง่ายพี่น้องเอ้ย ง่ายขนาด ง่ายแห้งไร อืม คนกลุ่มบ่เห็นกันแล้วนะคะเนี่ยนี่ ย่างห่างๆรถไหวเนาะ คันสิขี่รถน้ำขาวกับรถมีแต่เขามีแต่หยัง มันบ่มีหม่องจับเนี่ยอย่าง ฝ่าไปฝ่ามากะฝ่าก็คือบ่ฝ่าเลยพี่น้องเพราะว่าสุกมาตลาดสุกมาไกลไกลกูสิย่างกลับมาอีก กูสิย่างไปหาตลาดอีก เดี๋ยวสิมาสัมผัสเอื้อยเนาะว่าเอื้อยขายอิหยังเนี่ยเอื้อยเพิ่นก็ขายหลายอย่างอันนี้เอื้อย เอื้อยอ้วนเนาะอ้วน
บายดี
<laughs> ขายหยังเจ้า
ไอ้เขียนแหงก็
เห็นขายเขียนแหงเนาะ โอ้เพิ่นน่ะเอื้อยเอื้อยกอกหมูได้ไหนเอื้อย เอื้อยกอกหมูขายหยังเนี่ยเออมด
ไอ้เขียนแหงแน่เขียนแป้นแน่
เขียนแหงแน่เขียนเป็นแน่ยังในถุงเขียวๆน่ะ
มะขาม
โอ้เขียนแหงเขียนเป็นมะขาม
ค่ะ
ผู้ใดแก้ให้เจ้ามะขามน่ะ
โอ้มาหาเองนี่แล้ว
ปอ
เห็นห้าซันอ่านสิ
โบไปขืนซ่านเองวะน่ะ
เธอท้องท้องท้องเออ
ปอบังบังพี่น้องบังเอือเป็น
ต้องมาแดงครอบนี่จะหนาขาดมานะ
มาแดงคอเพิ่นจะแดงมัดคอนะปอจะพยานตอกสิ ไปผู้เดียวตอกผู้นี้ไม่มีใครเห็น
เออระวังอ่านนะ
มันมาเก่งแท้ เอือเพิ่นไปแก้บักขามยังจะไปแก้ไปขายคู่เมืองวะน่ะ โอ้พวมเก็บมาขายเนาะ คือว่าลูกเพิ่นก็หลายคน ก็คือสักแค่เห็นแหละพี่น้อง เวลาแม่เพิ่นไปที่นี่ไสลูกเพิ่นก็นำทุบตีสิเอาเงินไปซื้อขนมเนาะตามภาษาเล็กน้อยนั่นแหละ แม่ก็ได้เทื่อละสิบสามพันกะ ก็ได้ให้ลูกซื้อขนมกิน ลูกก็บ่ฮู้ดอกว่าหามีเงินหรือบ่มีเนาะ มีแต่สิตีเอาอย่างเดียว โอ้แดดแห้งขนาดพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนไปเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ตลาดกันเลยพี่น้อง ว่าสะแค่สิหมดหรือบ่หมดเป็นกำลังใจให้นำนะพี่น้องเนาะตลาดยามแลงเมืองสุขุมาพี่น้อง อยู่ตลาดเมืองสุขุมาเนาะ นี่อันนี้เพิ่นมาหอดสุขุมาล่ะ อันนี้ของเอื่อย ของเอื่อยมุด เพิ่นเลี้ยงกำลังมาหอดพี่น้อง นี่เนาะสะแค่สิพาโลเบิ่งอันนี้ของสะแค่เพิ่น อันนี้เอื่อยเอื่อยยังเฮ็ด อันนี้ของเอื่อยแค่ติดกันกับสะแค่เลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะ เออขายหอย นี่พี่น้อง ผักบงผักกระเนียงโอ้ผักกระเนียง ผักดังขม อันนี้เป็นข้าวโพด โอ้หน่อไม้ โอ้ปลา พี่น้องปลา
ปลาโจโลนึงจังมือหัน
โอ้ที่โท ปลา
โอ้คือแพทย์เหรอ มึงโตทางมึงเท่าเหรอ ปลาโจจังโล
โอ้ปลาหลาด อันนี้สิเป็นปลาหลาดนะ โอ้แถวนี้สิเป็นแถวปลาเลยพี่น้องมีแต่ปลาแต่ฝั่งนี้สิเป็นผักเนาะ ตะกาบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นพี่น้อง โอ้ปลาคอแห้ง อืมมะยม แค่ฝนคนบ่ค่อยหลายปานใดนะพี่น้อง แต่แค่ก็บ่ได้ไปก็สิฝากไปขายของคือกันพี่น้อง อืมผักบองจะมางามเถอะนะ อืม นี่แหละพี่น้องแต่สักแค่ก็บ่ได้เลาะไปทั่ว
ผู้ใดเห็นหน้าอยู่ฮะ
โอ้ปลาคอ ปลาคอใหญ่
จะไปเฮ็ดอยู่หม่องเก่า
อืมผักกระโดน บักพริก อืมหนึ่งปลาเนาะ ห้าวขนาด นี่แหละก็โลไปขายเขียดคือเก่าแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาโลไปหาเอื่อยต่อนี่ แต่แค่ก็สิมานั่งเฝ้า อืม ป้า ขายหมดหรือบ่ยังไทยบ่ อืมพอดีแม่ไปก็ขายได้ดีอยู่แล้ว อ่ะสักแค่ก็สินั่งขายเขียดก็พี่น้องจักสิหมดบ่หมดมาลุ้นนำกันเด้อ นี่พี่น้องตอนนี้ก็ ขายยังบ่หมดยังอยู่หามัดเนาะสักแค่ก็เอาไว้ให้เอื้อยเพิ่นขายให้ซะสักแค่ก็เลยฝากมาเนาะ ว่ามีของที่ใดได้ยังเนี่ยได้ไปเบิ่งกันอยู่เพื่อนเลยพี่น้อง รถใหญ่มากแล้วก็ง่ายห้องเครื่องแหละพี่น้องตอนนี้ย่างเมื่อ น้ำสาวซายอยู่มากคนเดียวพี่น้อง มาคนเดียว ตอนไปไปขายกันหลายคนอยู่เอื่อยเพิ่นยังบ่ทันขาดของสแค่เองก็บ่ทันขาดแต่ว่าก็ฝากเพิ่นไปนำ ขายก็ได้อยู่ เป็นเงินไทยก็ร้อยกว่าบาทนะสแค่ก็ซื้อนั่นซื้อนี่ก็หมดพี่น้อง สังเกตดินเนาะ ยางผุผุ ขอโทษขออภัยพี่น้องมันขาแข็งสักแค่ งามเป็นยังไงพี่น้อง มาหอดเลยพี่น้องสักแค่ว่าสิฝากเตรียมตีขาวให้ลูกเพิ่นก็ จัดเตรียมเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องตีขาว ตีขาวให้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเมื่อยหลาย โอ้ยมันขามันแข็ง มาหอดเลยพี่น้องหอดแห้ง ได้ยังแน่นะพี่น้องเนาะของใหม่ตลาด ได้หาสิบพันได้บักพริกหาพันเนาะ แล้วก็แพนเพิร์ดน้อง ร้อยหนึ่งนี่พี่มาเอาพี่น้อง เศร้าสี่พันเนาะเพิ่นว่าเศร้าหาเพิ่นแหละ แต่เดือนนี่ร้อยหนึ่งประมาณสามสิบบ่หรือว่าเศร้า แปดเศร้าเก้าเนาะ นี่ คันไรคือแต่ก่อนนี่หนึ่งร้อยบาทได้พี่น้อง อัน เออเพิ่นเตือนแล้วสักแค่สิเอาเพิ่นมาป่อนข่าวแล้วพี่น้อง อันนี้เจ็ดพันพี่น้อง แต่เงินหาสิบพันเหลืออยู่สิบสองพันเนาะอยากได้หมวกให้น้องแน่ ว่าสิซื้อหมวก ซื้อหมวกเงินบ่พอหมวก หมวกเท่าไรหมวกสิบห้าพันพี่น้องหมวกสิบห้า แม่เพิ่นอยากได้เสือคุ้มหันนะเสือคุ้มกับสิบห้าพันให้กันโอ้ยสองกีสองไก่อยากได้หมวกให้ลูกแน่อยากได้ อ่าเสือให้แม่แน่เนาะแม่ก็ไปตลาดหลายเทื่อแม่ว่าให้ซื้อเสือมาให้แน่สั่งเอ๋ยเนาะเอ๋ยก็ลองอยู่เลยแต่แค่ก็ว่าสิซื้อมาโอ้ เงินเหลือสิบสี่พันเขาว่าสิบสี่ก็เอาก็เลยว่ามาขายของก็สิบ่เหลือติดต่อเมื่อเลย <laughs> ก็เลยสแขกก็เลยบ่ซื้อสำหรับหมวกก็บ่ได้เสื้อคลุมก็บ่ได้พี่น้องบ่ไปย่างบัดมือใหม่ก็แต่ว่ามื้อแรกนี่เพิ่นบ่ได้ไปเยื่องเลยพี่น้อง จักมื้อใดเพิ่นสิได้ไปเยื่องอีกเนาะก็ดีใจได้ส่ำนี้มา ถ้ากูอยู่ซื่อๆนะพี่น้องอยู่ซื่อๆก็ มีแต่เงินออกบ่มีเงินเข้า เพราะว่าแพนเพิร์ดเพิ่นก็สิหมดได้แพนเพิร์ดเพิ่นก็เหลือ เหลือสิ่งสุดท้ายพี่น้อง โอ้เหลืออีกสิ่งหนึ่งเหลือสองสิ่ง พอดีสแค่ซื้อมาพอดี
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่กับสิขอจบคลิปนะพี่น้องถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักแค่เด้อพี่น้องฝากกดติดตามเนาะที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแค่ปากเซขอกราบว่าสบายดีพี่น้องเออที่ว่าเราตลาดสักแค่กะขอถอข้อไพ่นะพี่น้องสักแค่กะเลาะแบบบ่ได้ห่มๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเลาะกะเลาะสำนึงเพราะว่าสักแค่กะฝากมาเบิ่งเขียดขายหั้นนะ เนาะก็เลย อ่าบ่ได้คอยสิได้เลาะปานใดหั้นนะแล้วก็บ่ได้ให้เบิ่งไกลๆว่ามีหยังขายแหน่อิหยังแหน่เนาะก็สิเบิ่งไกลๆแล้วก็แดดแห้งแหน่ก็บ่ฮู้ว่า อ่าสิแจ้งหรือบ่แจ้งนะพี่น้อง